ขริบไปแล้วนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือหลั่งช้ามาก จนแทบไม่มีความรู้สึกเลย มันจะแก้ไขอย่างไรดีครับ
ตรงข้ามกันเนาะ
ค่ะ
คนขริบเขาจะหลั่งเร็ว
อืมๆ
คือเขาจะบอกว่าเนื่องจากว่ามันไม่มีอะไรคลุม เดี๋ยวก็โด เดี๋ยวก็โดเขาก็จะรำคาญกันว่าขริบแล้วทำให้หลั่งเร็ว
<chuckles> ค่ะ
ก็คือมีความรู้สึกทางเพศ เพราะมันมันกระตุ้นมันสัมผัส ดังนั้นขริบและหลั่งช้า หนึ่ง อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับขริบนะคะ
ค่ะ
การหลั่งช้านี่อาจจะมีหลายประเด็นเนาะ ก็คือการหลั่งช้าเนี่ยนะคะ ก็คือประเด็นที่หนึ่งของการลมเล้าความถูกอกถูกใจนะคะ
อืม
อันที่สองนะคะ ก็เรื่องของโรคทางกาย โรคทางใจนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เจอได้บ่อยนะคะ
ค่ะ
รวมถึงการรับประทานยา ยาพวกนี้ก็จะมียาเรื่องของภาวะซึมเศร้า ยาลดเครียด ก็จะทำให้หลั่งช้า
ค่ะ
ซึ่งบางทีเอามารักษาคนหลั่งเร็วนะคะ ดังนั้นสรุปว่าหลั่งช้า ลองไปสำรวจดูสิคะว่าเกิดเกิดจากสิ่งไหนแต่ว่าการขริบเนี่ย
อืม
ทั่วไปไม่ค่อยได้เกี่ยวกับการหลั่งเท่าไหร่
ค่ะค่ะ
นะคะ
รักคืออะไร